พี่ก็
เอาจอยกันครับ พี่ก็ได้ สิงห์มาดิพูดมา
พี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉันหาแนวร่วมฉันไม่ใส่เลย
เพิ่งเจอเพิ่งเจอเขาเพิ่งเจอเขาไป
อะไร
เอาแล้วนะไปแล้วไป
กลัวกลัวท็อปเหงา
วันนี้ได้ไหมคะลูก
สามารถเดือดหน่อยนิดนึง
พี่ไม่ใช่พี่แขก part สอง อ่ะพี่สิงห์ค่ะเริ่มที่พี่สิงห์เลยแล้วกันค่ะ Shadow ค่ะ
ครับผม
part สอง เป็นไงบ้างกับ part สอง
ก็ part สองจริงๆเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาดูรอบ premiere ด้วยกันก่อนก็อย่างที่คนติดตามชมตั้งแต่ part หนึ่งกันมาก็ค่อนข้างปูเรื่องมาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและบอกเลยครับว่า part สองของ Shadow เงาล่าตายเนี่ยจะเข้มข้นขึ้นยิ่งกว่าเดิมแล้วก็จะค่อยๆเฉลยปมไปทีละอย่างครับ
Part สองมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหนจาก part แรกที่เราเห็นกันเลย
ถ้ามองในมุมผมอะไม่น่ากลัวนะครับ ไม่น่ากลัวหรอกผมเชื่อผมมั่นใจว่ามันน่าสนใจมากกว่าน่ากลัวครับ
ตอนแรกที่ผ่านมา feedback เป็นยังไงบ้างคะได้แบบเข้าไปแบบติดตามไหมเอ่ย
ก็เห็นมีแฮชแท็กอยู่ใน Twitter อยู่ครับหมายถึงว่ายังขึ้นเทรนด์อยู่เนาะแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็น feedback เรื่องของ ตอนแรกเหมือนเข้ามาดูเรื่อง cast มากกว่า แต่ว่าพอดูดูไปแล้วอ่ะก็ชอบเรื่อง story ของเรื่องมากเลยครับใช่
อย่างผู้กำกับทั้งสอง พอผลงานออกมาแล้วมี feedback ที่แบบ
จริงๆ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะขนาดนี้เนาะแต่ก็คือขอบคุณด้อมขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับของน้องๆนะครับที่แบบ ช่วยกันดันช่วยกันสร้างแฮชแท็กช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้นพอหลังจากมันเกิดขึ้นแล้วอะ คนก็ไปโฟกัสที่เนื้อเรื่อง มันเป็นผลพวงกันนะเนาะว่า คนติดตามดูผลงานน้องๆ เสร็จปุ๊บพอดูเราเริ่มติด ก็เริ่มเข้าไปถึงเนื้อเรื่องแล้ว คนก็ได้สัมผัสถึงเนื้อเรื่องจริงๆแล้วก็ดีใจมากๆครับ
แล้วก็การตีความของแบบคนดูอะไรเงี้ยก็น่าสนใจมากเลยแบบว่ามันเห็น possibility ต่างๆ ที่จริง ๆ แล้วระหว่างที่เราทำก็แบบ เฮ้ยเออจริง ๆ มันแบบว่า lead คนดูไปทางนี้ก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็
ใช่คือ Shadow มันเป็นเรื่องราวสืบสวนสอบสวนอะเนาะมันก็จะมีเรื่องของการทิ้งหลักฐานต่างๆ ไว้ให้คนดูคิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก happy มากที่คนดูตาม ครับ
ก็มี short มีอะไรด้วยนะพี่วิดีโอสั้นๆอะไรเงี้ย
อ่าใช่สนุก
มากมายมีหลายฉากที่แบบว่ามันน่าติดตามแบบทำให้รู้สึกว่าเราอินอย่างฉากผมกับฟุกหลาย
สนุก
ๆ ฉากอะไรเงี้ยก็มี ครับก็แบบ ขอบคุณมากครับที่ตัดมาลงนะครับ
แฟนคลับก็จะเชื่อมโยงเนื้อเรื่องเยอะแยะเลยครับ
ก็ดีครับเหมือนที่ทุกคนบอกเลยครับ ก็พอเห็นแบบทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยทุกคนอยากติดตาม part 2ต่อก็รู้สึกดีใจแทนทีมงานทุกๆคนนะครับ
อย่างภาคสองมีความยากง่ายขนาดไหน
โอ้
ยากมาก
ยากมากครับ คืออย่างที่พี่สิงห์บอกเมื่อกี้คือ part 2คือเรื่องมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้น เพราะเหมือนเขาจะไปเล่าฝั่งพี่ตรีนก็คือพี่เฟียสอะไรเงี้ยก็คือแบบจะเริ่มเฉลยปมพี่เฟียสแล้วว่าแบบทำไมถึงหายไปอะไรเงี้ยครับ
ปมในโซนที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนค่อนข้างจะถ่ายยากครับด้วย
ใช่
location ด้วยบริบทต่างๆ แล้วรู้สึกว่าปม part 2เนี่ยค่อนข้างที่จะถ่ายทำยากมากเป็นพิเศษ
แล้วก็สำหรับตัวละครหลาย ๆ ตัวก็จะได้เห็น development ของมันนะครับแบบว่าตัวที่มาเหมือนยังไม่ได้เห็นมุมอื่น ๆ ของตัวละครเราก็จะได้เห็นมุมนั้นๆมากขึ้น แล้วก็เข้มข้นขึ้นครับ
แล้วมีตัวละครใหม่ด้วย
ใช่
ที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนตัวละครใหม่โผล่มาก
กำลังจะถามนี่แหละว่า part 2 spoil อะไรได้แค่ไหน
จริงๆ อยาก spoil อะไรอีกเยอะแยะเลยครับ เพียงแต่ว่ากลัวว่ามันจะไปทำลายแบบ
เส้นเรื่อง
sense บางอย่างที่เราจะได้ดูครั้งแรกใน part 2ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ครับ
พี่สิงห์ตอบ safe เปล่า
ตอบ safe เนี่ยผมพยายาม safe
เขาห้ามหลุด spoil ครับคนนี้
เส้นเรื่องมันจะต่อเนื่องมาจากภาคแรกถูกไหมพี่สิงห์
ต่อเนื่องเลยครับผม
ทีนี้พอเส้นเรื่องมันต่อเนื่องมันจะต้องคลายปมไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ทีละปมทีละเปาะทีละเปาะแต่ละเปาะเนี่ยมันมีความซับซ้อนอะไรขนาดไหนมันจะคลาย
หลอกมันดูแค่ไหน
จริงๆว่าผมมองว่ามันเชื่อมโยงกันหมดเลย เพียงแต่ว่าคนดูจะตีความไปในแง่ไหนมากกว่าครับ
เพราะว่าแต่ละตัวละครก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยครับ สุดท้ายก็มันบรรจบที่เดียวกัน
สุดท้ายตัวละครจะพาคนดูไปเจอกับอะไรบ้างอะ
เนี่ย ผมกำลังประมวลผลในหัว
อ้าวนี่ไงคำตอบสุดท้ายเลย ตอนสุดท้ายก็จะรู้ว่าเงาคืออะไรไง
ใช่
อันนั้นไม่ spoil นะ
อันนั้นเป็นเฉลยแต่ว่าก็อยากให้มาถกเถียงกันอีกทีหนึ่งว่าแต่ละคนคิดว่าเงาคืออะไรกันแน่ครับ เพราะว่าตอนนี้ที่แฟนๆติดแท็กกันใน Twitter หรือว่า X เนี่ยแฟนๆก็จะมาเถียงกันเรื่องว่าจริง ๆ แล้วเงาคืออะไร เป็นสิ่งที่แดนคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วในเรื่องมันซ่อนอะไรไปบ้างอะอยู่ในเรื่องของแง่คิดหรือว่าอะไรสำหรับ Shadow
จริงๆมันซ่อนเรื่องของมิตรภาพนะครับ ชัดเจนมาก 2 ก็คือเรื่องของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ในยุคนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีการยอมรับกันเท่านี้ แล้วแต่ละคนมีเขาเรียกมีปฏิกิริยาอย่างไรกับสังคม หรือว่าการที่คนคนหนึ่งเพื่อนเราจะยอมรับเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไง จริงๆอันนี้มันเป็นธีมหลักด้วยซ้ำที่พูดถึงเรื่องการยอมรับ
แต่เรื่องนี้ก็คือคนพูดถึงที่ Twitter เยอะอยู่นะคะเรา ว่ามันเราได้สื่อสิ่งที่เราอยากจะสื่อไปไหมคะ
จริงๆตรงนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เรามี เรื่องราวความหลากหลายทางเพศในปัจจุบันเนี่ย บางทีเราอาจจะคิดว่า เราลืมไปแล้วว่าเราผ่านอะไรมา จริงๆอย่างคนอายุเท่าๆผมอย่างเงี้ยอย่างพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะจำได้ว่าสมัยนู้นเนี่ย เราผ่านอะไรมาบ้างเนาะ บางคนจริงๆนะบางคน ดูเรื่องนี้เรานึกถึงสมัยเรียนของตัวเอง ว่าเรามีเพื่อนแบบนายไหมว่าเรามีเพื่อนแบบแดนไหม ที่คอยเปิดใจรับฟังเรา
มันอาจจะไปตรงกับชีวิตใครบางคนอาจจะได้ relate กันกับ
อันนี้ confirm ครับมีจริงๆครับ อย่างเพื่อนผมตอนนั้นดูตอนที่1ที่2ด้วยกัน ก็คือเขาก็แบบเฮ้ย เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นกับเรานะ
แล้วผมก็เชื่อว่ามีคนแบบอนันต์ด้วย
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่หรือเปล่า
อ่า
ได้ไหมว่าแบบ character ของตัวเองเป็นยังไงแล้วแบบความประทับใจใน part หนึ่งของเราสู่ part สองเลย
ของ อ๋อแต่ละคน
น้องเล็กน้องเล็ก
ได้เลยครับผมก็
เราอะนะเราอะนะ
เอาอย่างไรก่อนเลยครับ
หมายถึงว่ารู้สึก
ใช่ character ของเรา part หนึ่งแล้วเรามีความประทับใจยังไงคะ
คือจริงๆต้องบอกว่า part ที่หนึ่งนี่ยังเล่าปมอะไรไม่เยอะคือเล่าแต่ว่าแบบยังไม่เข้มข้นเท่า part สองเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่า ความเข้มข้นส่วนใหญ่หมายว่ามันมาอยู่ที่ part สองหมดเลยก็เลยอยากให้ติดตาม part สองมากๆโดยเฉพาะตัวละครชะเอมที่ part หนึ่งอาจจะยังเห็นอะไรไม่มาก แต่ว่าอาจจะยังพอสามารถเดา personality ของน้องชะเอมได้นะคะ ยังไงก็อยากให้ติดตามน้องชะเอมใน part สองด้วย แล้วก็ติดตาม character ทุกๆตัวด้วยนะคะ
อ่ะก็ของฟุกกันก็ได้ครับ ก็ <laughs> รับบทเป็นนายนะครับ นายก็อย่างที่พี่อาร์บอกคือมันเป็นตัวละครที่ต้องการการยอมรับในสังคมด้วย เพราะว่าก็ถูกบูลลี่เพราะว่าเป็นเรื่องแบบเพศที่สามอะไรเงี้ยครับจนที่เขาได้มารู้จักกับแดนอะไรเงี้ยคือแดนเขาก็เป็นเพื่อนที่น่ารัก คือเขาไม่ได้รังเกียจที่ว่าแบบนายชอบผู้ชายอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครอะไรต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
อย่างของฟุกอะค่ะเหมือนแบบเรานำเสนอในเรื่องของตรงนี้หลายหลายเรื่องมากเลย
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเราเป็นตัวแทน
โอ้เป็นตัวแทนครับก็ขอบคุณนะครับที่เห็นว่าพวกเป็นตัวแทนก็จริงๆก็บทแนวนี้เราก็ค่อนข้างที่จะเล่นมาแบบบ่อยแล้ว เรื่องของแบบ LGBT ที่ถูกรังแกในโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครครับหลังจากที่เขาแบบแรกๆอาจจะแบบไม่มีใครคบหรืออาจจะโดนรังแก แต่เมื่อเขาแบบ ยืนหยัดด้วยตัวเองอ่ะหรือว่ามีคนที่เขาแบบคอยเคียงข้างที่จะ support เขาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ หลาย ๆ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปครับก็ต้องรอติดตามในซีรีส์ครับว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไง
part สองคุณจะร้ายขึ้นเหรอ
อุ๊ย
อุ๊ย
ไม่ขนาดนั้นครับเล่นเป็นคนดีอยู่
ถามตรงเลยครับ
ครับผม
ครับปูนนะครับรับบทเป็นจอชครับเจษฎาแซ่ลีครับผมมาทั้งชื่อนามสกุลเลยครับ
ต้องชื่อเต็มด้วยเหรอ
ชื่อเต็มครับผม
อันนี้ชื่อจอร์จหรือชื่อปูนครับ
อันนี้ชื่อจอชครับผมชื่อจอชครับผมครับก็จอชครับจะเป็นเพื่อนนายนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนแดนด้วย ซึ่งจอชเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีความอยากรู้อยากเห็นมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่องลี้ลับ เรื่องความลับเรื่องวิญญาณผีอะไรต่างๆ ก็ จอชก็จะคอยฟังเรื่องผีตลอดแล้วก็จะมีบทมากๆในช่วง part สืบสวนสอบสวน ซึ่งจะเห็นชัดๆใน part 2นะครับแล้วก็อาจจะมีconflict อะไรหรือเปล่ากับนายแดนก็อยากให้ไปติดตามกันนะครับ ส่วนใน part ความรักของจอชก็ถึงดูเขาจะเป็นคนเจ้าชู้ไปเรื่อยๆ แต่จริงๆเขารักใครรักจริงนะครับ ก็คล้ายๆปูนนี่แหละครับผม
โอ้ย
ขอหน่อยขอหน่อย
อืม
ขายถึงตรงนี้เลยเหรอ
ออกสื่อเลยนะ
โอ้โหครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ก็ตินนะครับผมก็คือ เป็นคนที่หายไปเนาะก็คือถ้าตินไม่หายไปก็ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
จริง
นะครับผมก็ตินก็เป็นรุ่นพี่ของแดนของนายนะฮะของจอห์นนะฮะแล้วก็ตินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นคู่อริกับอนันต์อนันต์ก็เป็นท็อปเนาะแล้วก็ตินเนี่ยก็จะมีความแบบว่าเอ็นดูนายก็เป็นรุ่นพี่ที่ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแอบแอบอะไรเงี้ยให้คำปรึกษา ซึ่ง
แอบ
ใช่แต่มาเฉลยทีหลังว่าจริงๆแล้วเราก็แคร์เขาเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยเออเราเข้าใจเขาเพราะว่าเราก็มีเรื่องของความรักเหมือนกันใช่ แล้วก็ ตัวตินก็เป็นประธานนักเรียนเป็นผู้นำเนาะก็มีความเป็นผู้นำสูงครับ แล้วก็ part แรกก็จะเห็นตินนิดหน่อย แต่ part สองนี่คือเต็ม max แน่นอน
ละครับท็อปเลซี่นะครับรับบทเป็นอนันต์นะครับ อนันต์ก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง ขี้โมโห ใช้ความรุนแรงนะครับ ในสายตาทุกคนนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เกิดจากหลาย ๆ อย่างนะครับ จริงๆแล้วก็เกิดจากเพื่อนฝูงด้วยสภาพแวดล้อมครอบครัว มีเบื้องลึกเบื้องหลังทุกอย่างนะครับผม แล้วก็จริง ๆแล้ว ลึกๆอนันต์อาจจะแอบชอบนายก็ได้ ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม
อ๋อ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  ผมลืมไปเลย สิงห์ครับรับบทเป็นแดนนะครับ ซึ่งตัวแดนเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นตั้งแต่ใน part หนึ่งแล้วว่าปมแล้วก็ปุ่มหลังของแดนเนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงมาตั้งแต่ในวัยเด็กแล้ว แดนเห็นเงามาตั้งแต่เด็กครับ แต่เงา ที่แดนรับรู้ได้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีสองแบบคือแบบรูปธรรมและนามธรรมรูปธรรมแล้วก็เห็นอยู่ว่า เป็นเงาที่มาทั้งในความฝันและในความจริงที่แดนเจอ กับเงาอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้สังเกตคือ เงาของ ภูมิหลังที่ทาบทับมาที่ตัวแดน เรื่องครอบครัว ความรุนแรงในครอบครัวต่างๆ เงาของพ่อที่ทาบทับมาในตัวแดนเนี่ยมันทำให้แดนเป็นคนยังไง ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้ว แต่ part ที่2เนี่ย จะเห็นเยอะขึ้นแล้วก็จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างแดน แล้วก็พี่ตรินมากขึ้นด้วยครับ
แสดงว่า Shadow พยายามตีแผ่เรื่องราวในสังคมมากพอสมควรเหมือนกัน ในหลายๆประเด็นของสังคม
concept ก็คือเงาครับ
อ่า
เงาเป็นอะไรใช่อาจจะเป็นเงาของตัวเองก็ได้ โอ้นี่ผม spoil เยอะปะเนี่ย
ครับผมก็ฝากShadow เงาล่าตายนะครับ เราจะปล่อย part 2นะครับในวัน พรุ่งนี้ 2 ทุ่มนะครับที่วิวครับ ที่วิวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้มีคืนนี้อยู่เนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดู1-7 part 1ได้นะครับ แล้วก็ part 2เนี่ยคือปล่อยลูกเดียวเลย แล้วจบเลยนะครับ แล้วก็ ตอนช่วงเรา on air part 2ก็อย่าลืมปั่น
เออ
แฮชแท็กเงา Shadow เงาล่าตาย part 2เนาะ ใช่ไหมใช่ปะใช่
เราเพิ่มแฮชแท็กก็ได้
เออใช่ก็เดี๋ยวดูว่าเราปั่นแฮชแท็กอะไรกันเดี๋ยวเขาก็แจ้งเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เสี่ยวโดนไม้มากเลยอะ
ทำไมล่ะอ๋อ
มือหนูไง
เหมือนเป็นถอยมานิดนึงก็ได้ครับ
อ่ะดูคนถ่ายรูปนะคะ
1 2 1 2นะคะมีงานกลุ่มแล้วนะ1 2 1 2 ขอบคุณค่ะ
ขอโทษครับ
ใช่ผมว่าด้วยมือ
คนตรงนี้ครับ1 2ขอบคุณมากครับ